สวัสดีค่ะพวกเรา MINDY MUKKI MINDY
PANGJANG MINDY
ILENE MINDY
เกต MINDY
PANG MINDY ค่ะ
เป็นพี่แพมเป็นทีมงาน พี่แพมมาทำอะไรคะ
ก็มาเล่นเกมกับน้องๆ เพราะน้องๆ หลายคนแบบติดภารกิจอยู่ เราก็เลยแบบอ่ะมาเล่นเกมด้วยสนุกสนุกจอย
โอเคแล้ววันนี้น้องๆ คนที่ติดภารกิจไปไหนกันบ้าง
PRAEW ไปญี่ปุ่น ส่วนมิงกับ HONGPAO ป่วยค่ะ
ก็เลยมาไม่ได้
ใช่
ถึงแม้พี่แพมจะเป็นทีมงาน เราก็ไม่อ่อนข้อให้หรอกค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่เว้นหรอกค่ะ
นั่นสิ
อ่อนให้หน่อยนะคะอ่อนให้หน่อยนะคะ
ๆเจอแน่
อุ้ย
โอ้ย
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมอะไรไปดูกันเลยค่ะ
Let's go.
และ MINDY GAME ในวันนี้ก็คือเกม จับให้ได้ไล่ spy ทีมงานจะทำการแจก character และสถานที่ให้กับผู้เล่นทั้ง ห้า คน โดยจะมีอยู่ หนึ่ง คนที่จะไม่มี character และสถานที่เราเรียกว่า spy ผู้เล่น สี่ คนที่เหลือจะต้องใช้เทคนิคการถามตอบจนกว่าจะมั่นใจว่าใครคือ spy และ spy จะต้องทำการเก็บข้อมูลและโกหกให้เนียนที่สุด มีเวลาให้ ห้า นาทีในแต่ละรอบ หา spy ให้เจอ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
อ่ะไอรินถามคนแรกถามใครครับ
หนูถามเกตค่ะ เกตอยากรู้ว่า บทบาทยัง บทบาทของเกตอะในสถานที่นี้เกตทำอะไร
ทำได้ทุกอย่าง
เอ๊ะ
แต่พี่ MUKKI สถานที่นี้ทำงานทั้งวันปะ
ไม่ทั้งวันค่ะ เย็นก็กลับ
อืม
ถามสบตาและแพงจังเลย จ้องมาสถานที่นี้เนี่ย ปกติคุณไปกี่โมงคะ
ก็แล้วแต่วันค่ะ บางวันก็เช้า บางวันก็สาย
อืม
ถามพี่แพมค่ะ สถานที่นี้คนเยอะไหมคะ
แล้วแต่ที่บางที่ก็เยอะมาก บางที่ก็เยอะเฉย
เอ้ยอ้าว
ๆขอถาม ILENE ILENE ดูแบบแปลกๆ เลิ่กลั่กอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คุณเป็นหรือเปล่าเนี่ย
สถานที่เนี้ยมีผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกว่ากัน
มันก็แล้วแต่ที่อะเนาะบางที่ก็แบบ เออ มีแต่ผู้หญิงบางที่ก็มีไม่มีเลย เฮ้ย
แปลกๆอืม
ใช่ใช่ใช่
อืม
อ่ะเออหนูถามต่อ พี่ MUKKI
อืม
พี่ เออ
มันคิดนานเพราะว่ามันไม่รู้
ไม่รู้หรือเปล่า ที่เนี่ยพี่ชอบไปไหม
ไม่ชอบ
โอ้
ไม่ชอบที่สุด
เฮ้ย
แค่สงสัยสองคนตอนนี้คือเกตกับ PANGJANG
พี่แพนสงสัยอยากจะบอกอะไรปะ
ไม่มีอะไรจะบอกค่ะ เพราะว่าไม่ได้เป็น ไม่รู้สินะ
พี่ลองคิดให้ดีบอกว่าหนูเป็นคนบริสุทธิ์
บริสุทธิ์แบบตรงเนี้ยกระดาษอะแบบบริสุทธิ์แบบ
ไม่กระดาษหนูเหรอ
เออสายไฟ
สงสัยไอรีนกับพี่ MUKKI อะ พี่ MUKKI ก็ชอบหันมาทำอย่างเงี้ย
เพราะว่าฉันสงสัยเธอไง
ไม่จริง
กูสงสัยเกดอะมันตอบกว้างเกินไปอะคนอื่นเขาแบบตอบแบบให้
ตอนแรกๆมันก็ต้องกว้างๆก่อนไหม
อ่ะนี่คุณแก้ตัวไง
อ่ะพี่แพนสงสัยใคร
ส่วนที่สงสัยไอรีนเพราะว่าเลิกลักมากเลย
มันก็แล้วแต่ที่อะเนาะบางที่ก็แบบเออมีแต่ผู้หญิงบางที่ก็มีไม่มีเลยเฮ้ย
โลกแปลก
สงสัยเกตค่ะ เพราะปกติเกตจะสบตาหนูตลอดเวลาเล่นเกม แต่ครั้งเนี้ยเกตจะแบบ คือมีหลบตานิดนึงต้องเป็นแน่นอน
ถามเลยเป็นคำถามครับใครอยากถามเลย
ถามเกตว่าสถานที่นั้นอะมันมียูนิฟอร์มไหมถ้าจะไปอะ
มี หนูจะบอกว่าหนูไปทุกวัน ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ถามพี่ MUKKI สถานที่นี้พี่ยังไปอยู่ไหม
ถ้าใน character ไปนะ ตอนแรกอะสงสัยเกต ตอนนี้เริ่มสงสัยไอรีนแทนแล้ว
เอ้า
ๆใช่
เฮ้ยนั่งอยู่นิ่งๆก็โดนอ่ะ
อ่ะถามไอรีนอะเออสถานที่นี้เนี่ยไอรีนชอบกินอะไร
ก็ชอบกินทุกอย่างเลย
ไอรีนถามใคร
อ่าเราถามพี่แพงจังที่เนี่ยพี่ไปพี่ไปทำอะไรหมายถึงว่าพี่นะตัวพี่เอง
อ่า ส่วนใหญ่ก็จะกินแล้วก็พัฒนาตัวเอง ถามไอรีน
เอ้าเฮ้ย
ใน character ไอรีนอะตอนที่ไปสถานที่เนี้ยไปทำอะไร
ไปทำอะไรอ๋อถ้าสำหรับ character หนูไปทำอะไร
ไป
ไปไปเดินไปไปเดินเช็ดถูเออ
ยกมือชี้คนที่เป็น spy นะหนึ่ง
ยากอ่ะ
สองสาม
เฮ้ยทำไมคนทำอย่างเงี้ย
เอกฉันท์ตอนนี้ไอรีนถูกปากตามว่าคุณเป็น spy ถ้าคุณไม่ได้เป็น spy คุณบอกมาเลยครับว่าคุณอยู่ในสถานที่อะไรครับ
อยู่โรงเรียนค่ะ
เป็นภารโรงแน่เลยใช่ไหม
เป็นภารโรงเช็ดถู
เห็นไหม
แพงจังแน่เลย
เกต
พี่เพลงจังชัวร์ยังไงก็พี่เพลงจัง
เกต
รอบนี้ spy ทำสำเร็จ
โอ้
เอ๊ พี่มันง่ายมาก
ฉันชี้เกต
ก็มันตอบยากอ่ะ
มันง่ายสุดๆเลยเกณฑ์รู้ตั้งแต่แรกแล้วมันเป็นโรงเรียน
ฉันชี้ชี้
ทำไมอ่ะ
เปิดอะ
ตั้งแต่หญิงกับชายแล้ว แล้วก็เริ่มมียูนิฟอร์มก็เลยมั่นใจขึ้นเลยว่าเป็นโรงเรียน
สถานที่เนี้ยมีผู้หญิงหรือผู้ชายเยอะกว่ากัน
มันก็แล้วแต่ที่อะเนาะบางที่ก็แบบเออมีแต่ผู้หญิงบางที่ก็มีไม่มีเลยเฮ้ย
ถามเกตว่าสถานที่นั้นอะ มันมียูนิฟอร์มไหมถ้าจะไปอะ
มี มี หนูจะบอกว่าหนูไปทุกวัน
ทำไมทุกคนไม่เชื่อใจหนู
กว่าจะตอบอะมันดูคิดเยอะอะไอรีนอะ
แต่ฉันเชื่อใจเธอนะ
นี่ถามดู
แต่มันเขียนว่าอะไรว่า spy
อุ้ยทุกคนหนูตื่นเต้นมากรอบนี้
เป็น spy อะดิ
สุด
ตื่นเต้นอะไอรีนชัวร์ ปกติมันจะตื่นเต้นเรื่องอะไร
ตื่นเต้นละ แน่ๆเลย
ทำไมต้องตื่นเต้นอะ
มันเริ่มตื่นละมันเริ่มตื่นละ
เก็บทรงเก็บทรง
ใครอยากจะถามใครเริ่มได้เลยครับ
เฮ้ยหนูขอถามพี่แพมค่ะสถานที่นี้พี่ไปทำอะไร
เข้าไป ทำสิ่งหนึ่ง ที่คิดไว้จากบ้านแล้วว่าจะไปทำ
อืม
ฮันแน่
ทำไอรีน
คลุมเครือมากเอ้า
นี่
สถานที่เนี้ยมันเย็นไหม
อุ้ยสำหรับหนูหนูว่าไม่เย็น หนูถามเกต เกต
ครับ
สถานที่เนี้ยเกตไปกับใครส่วนใหญ่
ต้องไปกับพ่อแม่
อ่า
มั่นใจ
เฮ้ย
เขามั่นใจ
ผมถามพี่ PANGJANG ได้ไหมครับ
อืมมา
พี่ไปที่นั่นทำไมถึงไปที่นั่นอะไรอย่างงี้
มันมีหลายกรณีกรณีที่เราอยากจะเอาของไปไว้ที่นั่นหรืออยากจะเอาของที่นั่นมาไว้ที่เรา
โอเคแพงจังถามกัน
กว่า
ขอถามพี่ MUKKI สถานที่นี้ใหญ่ไหมคะ
ก็ไม่ใหญ่มาก
มันแล้วแต่สถานที่
โอเค
อ่ะพี่มุกถามพี่มุก
ถามเกตละกัน
อ้าวครับ
สถานที่นี้เนี่ยคนเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ เยอะมาก แต่ว่าบางทีก็นั่งรอนาน
อ่า
ไอรีน คุณไปที่นั่นบ่อยไหม ตัวจริง
ทำไมไปบ่อยไหมไม่บ่อยไม่บ่อยเลยอ่ะพี่
เออ
MUKKI หนูสงสัยพี่ MUKKI มากตอนนี้
ครับ
หนูสงสัยพี่ MUKKI มากตอนนี้ สถานที่นี้อ่ะส่วนใหญ่พี่ไปตอนเวลาไหนบอกว่าตัวพี่เอง
อ้าว
ตัวพี่เองกลางวันหรือกลางคืน
ไปกลางวัน ถามพี่แพมดีกว่า สถานที่นี้เนี่ยพี่แพมชอบไปไหม
ไม่ชอบมันนานมันรอนาน บางครั้ง ถ้าไม่มีธุระก็ไม่ไป ก็ขอถามMUKKIกลับได้ไหม
ได้ก่อนเลยก่อนเลยวิเคราะห์
มันเปิดปิดกี่โมง
เปิดทั้งวัน
ไม่มีเวลาปิดเลย
โห หนึ่ง ตาย ตูม
จบแล้วจบแล้วเราอะ spy ชัวร์ นี่ใช่เลยตอบด้วย
ไม่เป็นไร
เท่ากับว่าจะโหวตเลยไหม
โหวต
ขนาดนี้
ไปทุกคนโหวตว่าเป็นใคร พี่MUKKI พี่MUKKIเป็นใครครับ เป็น
เป็น spy
สรุปมันคือที่ไหนอะ
กี่ยอมง่ายเลย
พี่คือตอนแรกอะน้องก็ถามจี้จี้จี้มาก็ไม่รู้
มีมีมีใครแบบถามใครแล้วทุกคนตอบมาแล้วพอจะคิดได้ป่าวว่าเฮ้ยเป็นสถานที่
แต่รู้แค่ว่าอะไรรอคิวนาน
คิดว่าอะไร
ร้านชาบูที่หนึ่ง ที่มารอคิวนานแต่ไม่น่าใช่
แต่เขาบอกว่ารอบนี้ spy ทำไม่สำเร็จ
ว้ายอยากตอบ
อยากถามเกตสถานที่แห่งนี้เกตเคยไปบ่อยไหม
น่าจะนะแล้วแต่บางครั้ง
หมายถึงเคย
แปลกแปลก
เคยไปหลายครั้งหรือยัง
เคยไปหลายครั้งหรือยัง
คิดนานนะ
เคยไปกี่ครั้ง
เฮ้ยคิดนานนะ
เป็น
แปลก
ชัวร์เป็นอีกแล้วใช่ไหมแก
เป็นแน่เลย
ไม่รู้
เฮ้ยแปลกๆอันนี้แปลกๆ
อันนี้อันนี้แปลกมาก
ขอปักหมุดไว้ก่อน
เป็นทางพี่แพม สถานที่นี้พี่ไปเพราะอะไร
อยากหาความบันเทิงใส่ตัวเอง ถามเกต เกตไปที่เนี่ยครั้งล่าสุดตอนไหนแล้วไปกับใคร
เมื่อวาน ไม่รู้อ่ะไปกับ mindy ปะ
ไอ้บอลบอลบอลเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยไหมคุณใช่ spy ไหม
ใช่ผมเป็น
คุณใช่ spy ไหม
ใช่ผม
ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ
ปัง
ถามพี่แพงจัง สถานที่นี้ตัวละครพี่ไปทำอะไร
ไปดูงาน
อืม
ถามพี่ MUKKI สถานที่นี้พี่ MUKKI เคยไปหลายครั้งหรือยัง
เพิ่งจะมาได้ไปตอนอยู่ MINDY จริง เกตละกัน สถานที่นี้เนี่ยเสียงดังเสียงดัง
เคยไปใช่
เสียงดังไหม
ดังมากแล้วผมก็เพิ่งไปเมื่อวานครับ ดังมากแล้วผมก็เพิ่งไปเมื่อวาน อย่าถามพี่แพม พี่ไปกับพวกหนูบ่อยไหม
ไม่บ่อยเท่าไหร่ ไม่บ่อยมั้งไม่บ่อยแต่เคยไปด้วย
เอ๊ะไม่บ่อยมั้งไม่บ่อย
ไม่บ่อยหรอ
เอ๊ะแต่เอ้ย
กลัว spy จะรู้ไง
เป็น
บอกเออ
เป็นแน่นอนเลิ่กลั่กขนาดนี้
อืม ILENE ถาม ILENE ถาม ILENE ว่า สถานที่เนี้ยมันร้อนหรือเย็น
มันมันก็แล้วแต่ที่อ่ะ มันมันก็แล้วแต่ที่บางที่ก็ร้อนบางที่ก็เย็น ถามพี่แพงจัง พี่แพงจังสถานที่เนี้ยตัวพี่เองนะ ไปบ่อยไหม
อืมไม่บ่อย เมื่อก่อนไม่เคยไป
อ่า
เพิ่งเคยไปตอนอยู่กับ MINDY เหมือนพี่ MUKKI เลย
ก็คำถามไอ้ยก็คำตอบ
ไม่รู้ไม่รู้
ก๊อปคำพูดอย่างนี้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ถามแพงจัง ถามแพงจังว่า สถานที่เนี้ย ตัวเองอะ ถ้าต้องไปอะไปทำอะไร
ก็ไปร้องเพลงไปเต้น หรือบางทีก็ไปดูเฉย
เจ๊ถามใคร
ILENE สถานที่นี้เราเคยไปครั้งแรกตอนไหน
โหเราจะโหเราจะจำได้ไหมน่ะ เฮ้ยไม่รู้ครั้งแรกเจ็ดแปดเก้า เออใช่ไหม เออใช่ไหมเออใช่ไหม เออ
ๆ ใช่
อ้าวโอเค
อ้าวไม่ใช่เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้านี่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
นึกว่านะเหมือนกันแต่ว่าพี่มุก
อ๋อ
แต่ตอนนี้คือเหมือนรู้กันหมดแล้วอะ
spy ก็รู้แล้ว
จะรู้ป่ะเกสถามหนูขนาดนั้นอะ
spy อยากจะตอบไหมครับ
อ่ะทุกคนให้พูดทีคนแพนคิดว่าใครครับ spy รอบนี้
ฉันคิดว่าแพงจัง แพงจังเป็น spy แต่ว่าแพงจังอะรู้แหละว่าคือที่ไหน
อ่าโอเคเกสว่าใคร
พี่แพงจัง
ILENE ตอบใครครับ
หนูคิดว่าพี่แพม
พี่แพนคิดว่า
คิดว่าพี่แพมเหมือนกันค่ะ
คนที่ชื่อสระแอ พอ มอ
ไม่
ทุกคนคิดว่าพี่แพมเป็น spy พี่แพมตอบครับพี่แพม
ฉันเป็นคนดูในคอนเสิร์ต
อ้าว
เออ สี่คนช่วยกันโหวตคิดว่าใครคิดว่าใครอ่ะโหวตหนึ่งสองสาม
เกต
อ่ะเกตก็ได้ปะ
spy ชนะแล้วแหละ ผมไม่ได้เป็นครับ
อ่ะเกตเป็นใครเกตเป็นใคร
ผมเป็นพิธีกรครับ
ที่ไหน
คอนเสิร์ต
เอออาถามตรง ILene แพงจัง MUKKI รู้ยัง รู้ยังใครเป็น spy หลังคนเนี้ย
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้ หนูว่ารอบนี้ไม่มี spy
ใช่
พี่แพมกับพี่เกตคิดว่าใครสามคนนี้
โอ้ยทำไมมันดูรู้กันหมดเลยอะ
นับหนึ่งสองสามคนที่เป็น spy ยกมือนะหนึ่งสองสาม
ไอรีนเหรอ ว่าแล้ว
นั่น ILene ILene มาจับได้เพราะคำถามใครครับ
ตั้งแต่คำถามเกตที่เกตบอกว่า เออ ไปไปดูเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานนี้เราไปโชว์ที่ที่หนึ่งมาค่ะ
สถานที่นี้เนี่ยเสียงดัง
เคยไปครับใช่
เสียงดัง เสียงดังไหม
ดังมากแล้วผมก็เพิ่งไปเมื่อวานครับ ดังมากแล้วผมก็เพิ่งไปเมื่อวานครับ
หนูแบบว่ากำลังคิดอยู่ในหัวเลยว่า เอ๊ะหนูเป็น character อะไรดีนะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่แพมนะคะ ที่มาเล่นเกมกับพวกเราสนุกมากเลย
ขอบคุณค่ะ
สนุกมาก
เล่นเกมกับน้องรู้สึกไงบ้างครับ
สนุก
ยังไงก็ตามนะคะ ก็ฝาก MINDY GAME ด้วยนะคะ MINDY GAME Spy ของพวกเราตอนนี้ก็คือจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะก็ใครนะคะอยากให้พวกเราเนี่ยเล่นเกมอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ
แล้วก็ฝากติดตาม YouTube BDLMD Entertainment ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก Instagram Twitter Facebook TikTok Mindy Official ค่ะ
ไว้เจอกันนะ
บ๊ายบาย